สวัสดีครับ ผมบรรจงแสนยมูล เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน บ้านหนองยาง ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นะครับสำหรับกลุ่มเราได้รับการสนับสนุน โครงการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อการเกษตรนะครับ ปี 2561 ของกระทรวงพลังงาน โดยกลุ่มเรานะครับมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 50 ท่านด้วยกันนะครับ สิ่งที่รับการสนับสนุนประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 3 กิโลวัตต์ และถังเก็บน้ำนะครับขนาด 20 คิว ครับจากการที่เราได้รับสนับสนุนนะครับแผงโซลาร์เซลล์มาก็ทำให้สิ่งที่เราได้รับก็คือในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของค่าไฟนะครับพอได้ระบบน้ำมาปั๊บเราก็มีการกระจายน้ำให้กับสมาชิกของเรา เพราะว่าเราได้สนับสนุนในเรื่องของท่อขนาด 2 นิ้วเข้ามาด้วยนะครับ เราก็ต่อไปให้สมาชิกของเราต่อไปสวนนี้เขาก็มีกิจกรรมในการทำของแต่ละคนแต่ละคนนะครับ นี่คือเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ การแบ่งเรื่องของน้ำภายในกลุ่มของเรา พอเรามีน้ำเสร็จเราก็สามารถขยายผลนะครับ ในเรื่องของการปลูกพืชนะครับพืชของเรามีอะไรมั่งนะครับ แต่ก่อนต้องบอกว่าลำบากมากนะครับ ไม่มีน้ำเนี่ยจะปลูกพืชอะไรก็ลำบาก พอเรามีน้ำเข้ามาปั๊บมีแสงมาก็มีน้ำเราสามารถขยายนะครับ เรื่องของการปลูกกล้วยนะครับ พอมีน้ำต้นสภาพต้นกล้วยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผลผลิตที่ออกมาโอ้เครือใหญ่นะครับ สมบูรณ์มากมีกล้วย มีมะละกอนะครับ มีมะนาว มีไผ่สามารถต่อยอดนวัตกรรมจากของไผ่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของการทำน้ำไผ่ การต่อยอดเรื่องของเซรั่มน้ำไผ่นะครับ จากนั้นนะครับน้ำตัวนี้เรายังสามารถไปทำในเรื่องของปศุสัตว์ได้เลี้ยงไก่ไข่จากนั้นเราก็มีการทำเรื่องของประมงด้วยมีน้ำไปแล้วก็ไปสูบลงไปในบ่อ แล้วก็เลี้ยงปลา ตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นแหล่งอาหารนะครับสร้างรากฐานความมั่นคง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพวกเรานะครับ สามารถอยู่ได้แบบยั่งยืนจริง ๆ นะครับ สมาชิกกลุ่มเราก็เนี่ยครับมีการแบ่งปันในเรื่องของการใช้น้ำมีผลผลิตมีรายได้อยู่อย่างยั่งยืนครับ
สวัสดีครับ ผมนายยมนงสมบูรณ์เป็นเกษตรกรชาวบ้านย่างเหนือตำบลย่างน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ผมเข้าร่วมสมาชิกแผนพลังงานชุมชนนะครับ ปีพศ2560 ได้สนับสนุนคือโรงอบ3 คูณ 4 เมตรนะครับทางพนักงานจังหวัดมอบหมายให้ศูนย์โรงอบนี่มาเป็นอบพันธุ์ข้าวแต่ว่าพันธุ์ข้าวมันได้อบปีละครั้งนะครับ ผมก็เลยพัฒนามาเป็นสวนสมุนไพร ซึ่งก็ให้ชาวบ้านหมุนเวียนมาหนึ่ง อบกกนะครับ อบเข่าอบสมุนไพรต่างๆ เช่นข่าเช่นตะไคร้ก็มีคนเวียนมา อบประจำนะครับ เขามีโรงอบก็ได้ย่นเวลาในการตากพืชนี่แห้งไวแล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือบ่ต้องไปหลบฟ้าหลบฝน มีความปลอดภัยแล้วก็แมลงก็บ่ได้เข้าไปรบกวนนะครับสิ่งที่ตากอยู่หันมีไผ่ขมิ้นชันขมิ้นอ้อยข่าบอระเพ็ดเพื่อจะมาทำเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับทำลูกประคบสมุนไพรทำสบู่ว่านนางพญานาคขาวสมุนไพรสมุนไพรอายุวัฒนะนะครับปลูกเองทำเองผลิตเอง แล้วก็คนใส่แล้วได้ผลประโยชน์ แล้วก็ลดต้นทุนนะครับ อยากจะได้โรงอบมาหลายๆนะครับ เพื่อจะให้พี่น้องได้มาใส่บริการหลายขึ้นอยู่กับเก่านะครับ นี่คือโดยที่บ่ได้คิดค่าหยังต่างๆนะครับ เป็นของจังหวัดเอามาให้ขอบคุณหลายๆครับ